นาทีกับ สามสิบ วินะครับ คือ หนึ่งจุดห้า นาทีก็คือ หนึ่ง นาทีกับ สามสิบ วิใช่ไหม หนึ่งนาทีกับ สามสิบ วินะฮะใครทำเวลาได้มากที่สุดเป็นผู้ชนะนะครับ
ครับ
yinwar เป็นคนใบ้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นที่คนแรกหนูมาอยู่ตรงนี้ก่อนลูกสองท่าน ชื่ออะไรคะ
โค้ดค่ะ ชื่อศิลปศรตัว S
ตัวเอสใช่ไหมชื่อศิระ
พัสสอน
ศิระพัฒสอนขอดูบัตรประชาชนแล้วก็ทะเบียนบ้านด้วยจ้ะ
เกินไปฮะผมว่า
<laughs> อ๋อ
อาจอาจจะเชื่อเขาได้
ต้องเชื่อเขาได้เนอะโอเคจ้ะพี่ขอโทษจ้ะอ่ะเพราะฉะนั้นคำใบ้เตรียมตัวนะพวกเรา
อ่ามาครับ
พวกเราช่วยได้นะจ๊ะช่วยได้นะ
โอ้โห
หมวดอะไรจ๊ะไม่มีหมวดจ้ะทีมงานบอกไม่มีครับ ทีมงานดุมากจ้ะฉันฉันกลัวหยิ่นวอร์ทีมงานดุไว้ตรงนี้
ครับผม
อ๋ออ๋อ
อ่ะหนูถือไว้บนหัวแล้วครับเป็นคนใบ้หนูเคยเล่นใช่ไหมคะลูก
โหดจริง
หนูห้ามมองนะ พร้อมแล้วใครจับเวลาฮะทีมงานจับเวลาอยู่ไหนฮะ
เราสามารถใช้เสียงได้ใช่ไหมฮะ
โอเค ออกจอจ้ะเออออกจอ พร้อมแล้วใบ้ได้หมดเลยคำใบ้แต่ห้ามพูดคำนั้นออกมา
โอเคครับ
นะครับอ่ะพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ที่เนี่ยที่เนี่ย
เอ็มควอเทีย
ครับผม ถูก
ถูกค่ะ
ครับ
ดีที่เธอตอบเอ็นโคเทียนะจ๊ะ เร็วๆเร็วๆช่วยน้องหน่อยเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว
เอาละ
เวลาจ่ายเงินไงเราจะได้
เออมันจะได้อะไรมาฮะ
เออ
สลิป
ครับนั่นแหละครับ
ภาษาไทยภาษาไทยของสลิป
ภาษาภาษาไทยฮะ
ใบเสร็จ
เก่งมากนะสิริ
ใช่ฮะ ครับผม เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนสิโอ้ทีมงานน่ะช้าทีมงานช้า
เตรียม ทีมงานแกล้งละ
เธอแล้ว
แกล้งปะเนี่ย
แกล้ง
เธอก็บัง
แกล้งปะเนี่ย
ด้วยบังด้วย
คำด้วย ทั้งช้าทั้งบังเร็วๆโอ้ยเธอ
แบบว่าผิวหน้ามันจะเป็นยังไงถ้าเกิดเราใช้อะไรที่มันเป็นสารเคมี
สครับเอ่อ
โอเค
มันจะรู้สึกยังไงฮะ
เป็นสิว แสบหน้า
มันประมาณนั้นแหละ มันใกล้เคียงมากครับ
แพ้ ผื่น
คันคอคันคอ
มันมัน
อย่างคำอย่างเป็นทางการเลย
มันแบบรู้สึก
เธอข้ามเธอ
ครับ
เร็วๆทีมงานช้านี่นี่
นี่ฮะ
อ่ะ
เป็นแฟนกัน
ว้า
เอ้ย
วถูกต้องค่ะถูกต้องสามคะแนน
ถูกเลยเหรอ
ถูกค่ะถูกค่ะถูกให้ค่ะให้ค่ะ
เอาอ่ะครับ
แข็งแรง
ถูกค่ะ
คือถ้าเราออกกำลังกายเราจะมีอะไร
สตรอง